สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ปอยเคยทำคลิปอุปกรณ์เสริม iPad Air ห้า เอาไว้หลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูอุปกรณ์เสริม iPad Air ห้า ที่เป็นของทาง Apple เองกันบ้างค่ะ มาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์เสริมพวกนี้ดียังไงค่ะ จะมีเป็น AirPods สอง Apple Pencil สอง แล้วก็ Smart Folio นะคะ มาเริ่มจากตัว Smart Folio ก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเคสแม่เหล็กค่ะ ข้อดีอย่างแรกที่ปอยชอบของตัว Smart Folio ก็คือน้ำหนักที่เบามากนะคะ เคสเป็นแม่เหล็กแต่ว่าทาง Apple ทำออกมาได้เบามากเลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ iPad ให้ดูค่ะนี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบเคสหนักๆนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ดีมากๆเลยค่ะ ใส่ไปแล้วไม่ทำให้ iPad หนักขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ปอยชอบมากๆก็คือตัวเคสอันนี้สามารถพับแปะไปด้านหลัง ให้เป็นแบนๆแบบนี้ได้นะคะ เวลาใช้ก็สะดวกมากค่ะ ทำให้รู้สึกกระทัดรัดไม่เถอะทะนะคะ แล้วก็ตัวเคสอันนี้ยังสามารถถอดง่ายใส่ง่ายค่ะ แค่ดึงออกแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ใช้ Magic Keyboard ด้วยนะคะ ใช้เคสแบบนี้ก็สามารถสลับระหว่างเคสปกติอันนี้กับ Magic Keyboard ได้ง่ายมากๆค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครที่ชอบเคสบางๆแนวนี้ก็แนะนำเป็น Smart Folio อันนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูที่อุปกรณ์เสริมอย่างถัดมากันค่ะ นี่ค่ะ อย่างถัดมาก็จะเป็น Apple Pencil สอง นะคะสำหรับข้อดีอย่างแรกของ Apple Pencil สอง ก็คือเชื่อมต่อง่ายนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ iPad ได้เลยแค่แปะลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เชื่อมต่อแล้วก็ขึ้นชาร์จได้ง่ายนะคะ ส่วนข้อดีหลักๆเลยของ Apple Pencil สอง ก็คือสามารถรองรับแรงกดหนักเบาได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้อดีที่โดดเด่นนะคะ เทียบกับปากกาสไตลัสตัวอื่นๆค่ะอันนี้สำหรับคนที่วาดรูปเป็นหลักนะคะ วาดรูปแบบจริงจังเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถ double tap ตรงข้างปากกาเปลี่ยนจากตัวปากกาเป็นยางลบได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้วาดรูปอย่างจริงจังเหมือนกันนะคะ ฟังก์ชันนี้ก็สะดวกดีค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่ใช้ iPad ในการวาดรูปเป็นหลักเนี่ย Apple Pencil สอง ก็ค่อนข้างจะจำเป็นเลยนะคะต่อมามาดูที่อุปกรณ์เสริมชิ้นสุดท้ายกันค่ะ นี่ค่ะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็น AirPods นะคะ ตั้งแต่ปอยใช้มาเนี่ย ข้อดีของ AirPods ที่ปอยชอบมากๆ ก็คือการเชื่อมต่อง่าย แล้วก็การสลับใช้อุปกรณ์ง่ายค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ใช้หลายอุปกรณ์นะคะ อาจจะมี iPad iPhone MacBook iMac นะคะ พวกนี้เชื่อมต่อแล้วก็สลับอุปกรณ์ง่ายมากๆค่ะ นี่ค่ะ แค่เปิดก็มี pop-up ขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับการสลับใช้อุปกรณ์ก็ง่ายมากๆค่ะ ลาก Control Center ลงมานะคะ กดมุมบนขวา แล้วก็เลือกที่ตัว AirPods ได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากใช้ AirPods ในอุปกรณ์ไหนก็กดเลือกที่อุปกรณ์นั้นแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีการสลับอุปกรณ์อย่างละเอียดเนี่ยปอยเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัว AirPods อันนี้ก็เสียงดีด้วยนะคะ เป็นหูฟังที่คุ้มค่ากับราคาค่ะ นี่ค่ะ ก็มีอุปกรณ์เสริม สาม อย่างนี้นะคะ ที่เป็นของ Apple ปอยใช้แล้วก็ชอบค่ะ แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนิดนึงคืออุปกรณ์เสริมพวกนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าก็คุ้มค่ากับราคาค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ